สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่มหนึ่ง ตอนที่หก ความทุกข์ไม่ใช่วิถีของพระเจ้า เริ่มที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วความทุกข์ล่ะครับ การทนทุกข์คือวิธีและหนทางสู่พระเจ้าใช่ไหม บางคนบอกว่านั่นคือหนทางเดียว พระเจ้าตอบว่า ฉันไม่ได้ยินดีกับความทุกข์ ใครที่บอกว่าฉันยินดี แสดงว่าไม่รู้จักฉัน ความทุกข์คือด้านที่ไม่จำเป็นของประสบการณ์มนุษย์ ไม่ใช่แค่ไม่จำเป็น แต่ยังไม่ฉลาด ไม่สบาย และไม่ดีต่อสุขภาพเธอด้วย แล้วทำไมถึงมีความทุกข์มากมายนัก ก็ถ้าท่านคือพระเจ้า ทำไมถึงไม่ทำให้มันหมดลงเสียที ในเมื่อท่านก็ไม่ชอบมากถึงขนาดนั้น พระเจ้าตอบว่า ฉันทำให้มันจบลงแล้ว เธอต่างหากที่ไม่ยอมใช้เครื่องมือที่ฉันให้ไว้เพื่อการนั้น เธอเข้าใจไหมว่า ความทุกข์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเหตุการณ์ แต่เกี่ยวกับปฏิกิริยาที่ผู้คนมีต่อเหตุการณ์นั้นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนเธอรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งนั้นถือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉันได้ให้เครื่องมือแก่เธอไว้ตอบสนองและมีปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์ในแบบที่จะช่วยลดความเจ็บปวดลง แต่เธอก็ไม่รับ ขอโทษนะครับ แต่ว่าทำไมท่านถึงไม่ขจัดเหตุการณ์พวกนั้นออกไปเสียเลย พระเจ้าตอบว่า แนะได้เข้าท่า แต่โชคไม่ดีที่ฉันไม่มีอำนาจควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ท่านควบคุมเหตุการณ์ต่างๆไม่ได้หรือครับ พระเจ้าตอบว่า ไม่ได้ เหตุการณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นที่และเวลา ซึ่งเธอสร้างขึ้นจากการเลือก และฉันไม่มีวันแทรกแซงการเลือกนั้น เพราะจะเป็นการหักล้างเหตุผลที่ฉันสร้างเธอขึ้นตั้งแต่แรกตามที่อธิบายไป บางเหตุการณ์เธอสร้างขึ้นโดยเจตนา บางเหตุการณ์เธอดึงดูดเข้ามาในชีวิตโดยรู้ตัวบ้าง ไม่รู้ตัวบ้าง และบางเหตุการณ์ก็ถูกบอกว่าเป็นโชคชะตา ทว่ากระทั่งโชคชะตา ก็มาจากทุกความคิดในทุกแห่งหน หรืออีกนัยหนึ่งคือจิตสำนึกของโลก จิตสำนึกรวมหมู่หรือครับ พระเจ้าตอบว่า ใช่ ถูกต้อง หลายคนพูดว่า โลกอยู่ในกระเช้าที่กำลังดิ่งลงนรก ระบบนิเวศของเรากำลังสิ้นใจ ดาวเคราะห์ของเรากำลังประสบภัยพิบัติร้ายแรงทางภูมิศาสตร์ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือถึงขั้นแกนโลกเอียง มีคนบอกว่าจิตสำนึกรวมหมู่เปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ได้ เราช่วยโลกนี้ได้ด้วยความคิดของเราหรือครับ พระเจ้าตอบว่า ความคิดที่แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำ ถ้ามีคนมากพอจากทุกแห่ง เชื่อว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อโลก เธอจะช่วยโลกไว้ได้ แต่ต้องด่วนเลยนะ เพราะความพินาศมากมายได้เกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้ว ต้องอาศัยการเคลื่อนย้ายกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ ท่านหมายความว่าถ้าเราไม่ทำอะไร เราจะได้เห็นโลกและสิ่งมีชีวิตบนโลกถูกทำลายอย่างนั้นหรือครับ พระเจ้าตอบว่า ฉันได้สร้างกฎจักรวาลทางกายภาพไว้ชัดเจนพอให้ทุกคนเข้าใจ นักวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์เข้าใจกฎของเหตุและผลเหล่านี้ดีพอ ผู้นำโลกก็ได้เรียนรู้ผ่านพวกเขา กฎเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องนำมาแสดงอีกที่นี่ กลับไปที่เรื่องของความทุกข์อีกครั้งนะครับ เราไปได้ความคิดมาจากไหนว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ดี เช่น นักบุญทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ พระเจ้าตอบว่า นักบุญทนทุกข์โดยไม่โอดครวญจริง แต่ไม่ได้หมายความว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ดี ผู้อยู่บนหนทางแห่งการเคี่ยวกรำตนเอง จะทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ เพราะเข้าใจดีว่าความทุกข์ไม่ใช่วิถีของพระเจ้า แต่เป็นสัญญาณบ่งชัดว่ายังมีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ถึงวิถีแห่งพระผู้เป็นเจ้า มีบางอย่างที่ยังต้องระลึกให้ได้ ครุที่แท้ไม่ได้ทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ ทว่าเพียงดูเหมือนทุกข์โดยไม่พร่ำบ่น เหตุผลที่ครุไม่พร่ำบ่นก็คือ เขาไม่ได้กำลังทุกข์ แต่แค่กำลังประสบกลุ่มสถานการณ์ ครุผู้ปฏิบัติจะไม่พูดถึงความทุกข์ เพราะเข้าใจชัดถึงพลังของถ้อยคำ ดังนั้นจึงเลือกที่จะไม่พูดถึง เราพุ่งความสนใจไปยังสิ่งใด เราจะทำสิ่งนั้นเป็นจริงขึ้นมา คุรุรู้เรื่องนี้ดี เขาจึงกำหนดตัวเองให้เลือกแต่สิ่งที่ต้องการให้เป็น เธอทุกคนเคยทำแบบนี้ในบางครั้ง ในหมู่พวกเธอไม่มีใครไม่เคยทำให้ตัวเองหายปวดหัว หรือไปหาหมอฟันด้วยความเจ็บปวดน้อยลง เพียงเพราะเธอตัดสินใจให้เป็นอย่างนั้น ครูเองก็ตัดสินใจแบบเดียวกัน เพียงแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า แต่ทำไมถึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ด้วยล่ะครับ ทำไมต้องมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องทุกข์ขึ้นมาด้วย พระเจ้าตอบว่า เธออาจไม่รู้ถึงสิ่งที่เธอเป็น ถ้าไม่มีสิ่งที่เธอไม่ได้เป็นดำรงอยู่ อย่างที่อธิบายให้ฟังแล้ว ผมยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าเราไปได้ความคิดมาจากไหนกันว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่ดี พระเจ้าตอบว่า ฉลาดดีที่ยืนยันคำถามเดิม ภูมิปัญญาโบราณเรื่องการทนทุกข์โดยไม่โอดครวญถูกตีความผิดๆ จนเดี๋ยวนี้ผู้คนมากมายเชื่อ ว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่ดี และความรื่นเริงเบิกบานคือความชั่วร้าย เธอจึงตัดสินว่าหากใครสักคนเป็นมะเร็งแล้วเก็บงำไว้กับตนเอง เขาคือนักบุญ แต่ถ้าใครบางคนมีอารมณ์ทางเพศสูงและแสดงออกอย่างเปิดเผย นั่นคือคนบาป ท่านใช้ประเด็นล่อแหลมจริงๆ แล้วยังฉลาดเปลี่ยนสรรพนามจากเขาเป็นเธอ จะสื่ออะไรบางอย่างใช่ไหมครับ พระเจ้าตอบว่า แค่แสดงถึงอคติทางเพศของพวกเธอ เธอไม่ชอบคิดเรื่องที่ผู้หญิงมีอารมณ์เร่าร้อนทางเพศ ยังไม่ต้องพูดถึงการแสดงออกอย่างเปิดเผย เธอชอบนึกภาพผู้ชายที่กำลังจะตายในสนามรบ โดยไม่โอดครวญ มากกว่าภาพผู้หญิงร่วมรักด้วยเสียงครวญครางบนถนน แล้วท่านไม่เป็นอย่างนั้นหรือ พระเจ้าตอบว่า ฉันไม่มีคำพิพากษาไปในทางใดหรอก แต่เธอมีคำพิพากษาให้ทุกอย่าง ฉันขอแนะนำว่าการพิพากษาของเธอนั่นเองที่พรากเธอจากความเบิกบานและความคาดหวังของเธอนั่นเองที่ทำให้เธอไม่มีความสุข ทั้งหมดนี้จึงทำให้เธอไม่สบาย และเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าที่ท่านพูดมาเป็นความจริง ผมจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือพระเจ้าพูด ไม่ใช่จินตนาการเลยเถิดของผมเอง พระเจ้าตอบว่า เธอถามอย่างนี้มาครั้งหนึ่ง คำตอบของฉันก็ยังเหมือนเดิมคือ แล้วมันต่างกันตรงไหน ถ้าหากทุกอย่างที่ฉันพูดมานั้นผิด แล้วเธอหาวิธีใช้ชีวิตได้ดีกว่านี้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ พระเจ้าตอบว่า ถ้าอย่างนั้น ผิดก็คือถูก และถูกก็คือผิด แต่ฉันจะบอกคำนี้กับเธอเพื่อช่วยให้เธอพ้นจากความสับสน นั่นคือ อย่าเชื่อที่ฉันพูดแม้แต่คำเดียว แต่ลองใช้ชีวิตตามนั้นดู ลองมีประสบการณ์แบบนั้นดู จากนั้นก็ลองทำตามแบบอื่นตามที่เธออยากจะสร้างสรรค์ขึ้น สุดท้าย จงมองดูประสบการณ์ของเธอ เพื่อจะค้นหาความจริงของตัวเอง วันหนึ่ง เมื่อเธอกล้าหาญพอ เธอจะมีประสบการณ์ถึงโลกใบที่เห็นว่าการร่วมรักดีกว่าการก่อสงคราม วันนั้นเธอจะชื่นชมยินดี